เตรียมพบกับงานเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ก่อนใคร ที่โครงการ The Privy 5 Cottage บุยใบ Grand Opening ครั้งแรก วันที่ 11-12 พฤศจิกายนนี้ แต่ว่างานเปิดตัวครั้งนี้เลยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ เพราะว่าใครที่เข้าชมโครงการก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone 15 Pro มูลค่าสูงถึง 41,900 บาท กติกาก็ง่ายแสนง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เข้าชมโครงการก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone แบบฟรีๆไปเลย และนี่ก็เป็นแค่แบบบ้านรูปแบบแรกที่เลยนำมาให้ชมในวันนี้นะคะ จริงๆแล้วที่นี่เขามีบ้านตัวอย่างให้เข้าชมมากถึง 3 แบบบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบบ้าน สไตล์การตกแต่ง ทุกอย่างดูลงตัวแล้วก็เข้ากันมากๆเลยค่ะ ทุกพื้นที่ฟังก์ชันของตัวบ้านจัดสรรมาอย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าทุกคนได้เห็นบ้านแล้วเนี่ย เลยบอกเลยว่าร้องว้าวแน่นอนค่ะ และแบบบ้านสไตล์คอทเทจแบบนี้ เลยบอกเลยว่ามีที่แรกและที่เดียวที่บุยายใบแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดแบบบ้านสวยๆ และทำเลดีๆก่อนใคร สามารถนัดเข้าชมโครงการได้ตลอดเลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างที่เลยให้ไว้ตรงนี้เลยค่ะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ อย่าลืมค่ะ วันที่ 11 กับวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ ยิ่งพาเพื่อนมายิ่งมีสิทธิ์มาก แล้วมาเจอกันที่งานนะคะ